เราจะไปลงในแดนข้าศึก เราจะช่วยทีมอื่นต่อสู้กับศัตรู และยึดเมืองกลับคืน ถ้าเราไม่ไปยึดเมืองนั้น ซึ่งเป็นที่มั่นและหัวใจสำคัญของกองกำลังข้าศึก เมืองนั้นจะกลายเป็นค่ายฝึกของผู้ก่อการร้าย นี่มันเป็นแค่การเริ่มต้น พวกมันจะยังไม่เลิกตอแยเรา ถ้าพวกเราไม่หยุดมัน ปัญหาคือเรามีเวลาแค่1 ชั่วโมง พอเราลงพื้นที่แล้ว เราจะอยู่ห่างจากความช่วยเหลือ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วก็คือ เราไม่มีกำลังเสริม เราต้องเอาตัวรอดเอาเอง ทุกคนต้องรู้ไว้ว่าโดนจับไม่ได้เด็ดขาด เราจะไปตอนนี้ไม่มีกำลังเสริม ทุกคนทราบ
ตอบ
ตอบ
โอเค ทราบแล้วไปกันเลย เปิดประตูข้างหน้า
โอเคเราพร้อมแล้ว
ไปหนึ่งเคลียร์ครับ
Roger that. On my way to disable it now.
เคลียร์
โอเค open
Put your hands in the air.
Contact front
คนในหน้าต่าง
รู้สึกอยู่ข้างในห้อง ซ้ายมุมไม่เคลียร์
เอาขวาประตูปิด
Show me your hands.
ครับ
ลงประตูขวาฮะ
Can you put your hands up?
กระจกกันกระสุน
โอเค เราจะเข้าไปข้างหน้าประตูนี้ก่อนนำเลย
มาแล้วคุณช็อป
โอเคหลังพร้อม
Last man เข้ามาแล้ว
Contact ขวา contact ขวา
ขวาถอยถอยก่อน
ขอแฟดขอแฟด
แป๊บนึง
ถอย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 
โอเค
มีแค่นายมีนายมีนายผมมีนาย
ยังไงหัวหน้า
จัดการเลย นายนายแบงค์
สาม 2 1ขวานะ
ฝัก
โอเค
ชอบติดคุณชอบติด
ไป
โอเค
ลองตัดปืน
เปิดประตูทางขวา
เดี๋ยวดาวแล้ว
Suspect neutralized.
This is TOC. Proceed with mission.
โอเคปืนเคลียร์
Hands up!
แท็บแท็บแท็บ
เคลียร์เลย
ผมแก้ให้ผมแก้ให้
Copy that. I'll get rid of the thing.
แท็บเคลียร์
เป็นหนึ่งเคลียร์
Arms outstretched! Arms outstretched!
ห้องลึกเคลียร์
Put your hands where I can see them.
Okay.
Contact is restrained.
เกลียดรูปตรงโปสเตอร์ทางซ้ายออกมาเลยเป็นกบ
I know you've been through a lot, but I've got to do this. It's my job.
Roger, entry team. Great work. Keep going.
Ready.
พร้อม
พร้อม
โอเคประตูซ้ายปิดข้างหน้าพอเว้ย
ประตูซ้ายปิดอยู่ ขวาไปทางไปต่อ
เดี๋ยวประตูซ้าย
No trap 3 2 1ข้างหน้ามีบันไดทางขวาทางเปิด ซ้ายมีประตูปิด
เคลื่อนประตูทางซ้าย
หลังเข้ามาแล้ว
เคลื่อนที่
Drop your weapon and
เอา
คนไม่มีอาวุธ
To high ground. Good work, entry team. Keep it up.
ซ้ายเคลียร์
โอเค take เลย take เลย
Contact is restrained.
โอเคห้องแรกเคลียร์กำลังเคลียร์ห้องสอง
Roger that.
รับทราบ
Trailers incoming. Proceed with caution.
คุณโน้ตเหยียบหน่อยนิดนึงโอเค
ดูได้
มุมขวา
ขวาเคลียร์
โอเคห้องนี้เคลียร์
ห้องน้ำเคลียร์
กำลังออกไปรวมแล้ว
เอาหมดเลยปลอดภัย
ตอนนี้รวมที่คุณก๊อตอยู่
ออกครบออกครบ
ว่าไง
ทราบขึ้นบันไดชั้นบน
เราจะได้ last man เข้ามาแล้ว
ปืนที่พื้นหนึ่งกระบอก
ทางฟอน
การเคลียร์
ซ้าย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 ผมติดขัด
มีสองคนนะ
ติดขัด
แพชชิ่ง
Contact down สอง
แพชชิ่งแพชชิ่ง
โน้ตเติมเลยไปเร็ว
ขวาเคลียร์
เราจะได้
ทางซ้ายเคลียร์
This is TOC.
โอเคข้างหลังมาแล้ว
Copy that, entry team. You did your best.
หลังพร้อม
เคลียร์ปืน
เก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน
Proceed with
ทางขวามีทางไป
โอเคการเคลียร์การเคลียร์
เคลื่อนที่
Ready.
ซ้ายหน้าเคลียร์
ขวาเคลียร์
Reloading เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ขวาประตูเปิดหนึ่ง
ซ้ายระเบียงเคลียร์
โอเค stun and clear stun พร้อม stun ไป
โอเคเคลียร์ขวาเคลียร์
ทางซ้ายเคลียร์
last man เข้ามาแล้ว
ขวาเคลียร์ทางซ้าย
ซ้ายคุณช็อปมีทางไปต่อ
เคลื่อนที่
ตัวเปิด
เคลื่อนที่ต่อ
Last man set.
ขวาประตูปิด
เอาประตูปิดเข้าเคลียร์ประตูขวา
ตัดปืนตัดปืน
I'm over here.
Suspect.
Show me your hands.
Suspect ยอม
Got him. Cuffed and secure.
จับ
Please, I just want to go home.
This is only for right now.
This is TOC.
Will be okay.
Copy that, entry team. You did your best. Proceed with mission.
Suspect ในห้องหนึ่งคน
Down now.
โอเค จับกลุ่ม
You need to relax.
I just want to go home.
Cuffed and prepped for
โอเคกำลังออกไปดู
TOC reporting. Roger, entry team. Great work. Keep going.
มาแล้วมาแล้ว
ทางพร้อม
เคลื่อนที่ไปทางขวา
ทางซ้ายมีทางไปต่อฮอลเวย์ยาว
ซ้ายเคลียร์เข้าเคลียร์ห้องประตูทางซ้ายก่อน
ทางซ้ายมีประตูเข้าไปต่อทางขวา
standby ข้างหน้า standby ไว้ข้างหน้า standby ไว้
ตูขวาไหน ขวาขวาขวาไหน
ทางซ้ายทางซ้ายนี่
อ่าโอเค
ส่องไฟไป
ซ้ายเคลียร์ ขวาเคลียร์
โอเค
ห้องน้ำเคลียร์
เคลียร์กำลังออกไป
ครับ
มาแล้ว
พร้อม
เคลื่อนที่
Last man เข้ามาละ
Open and clear.
No trap 3 2 1ห้องน้ำเคลียร์
ขวาเคลียร์
Get down and put your hands up.
มาละข้างหลังไป
ที่ไปข้างหน้า
เดี๋ยว hallway ต่อไปนะ
ทางขวาทางเปิด
เข้าทางขวา
ไป
ซ้ายตันซ้ายเคลียร์
Last man เข้ามาละ
ซ้ายซ้าย
Arms outstretched.
ซ้ายมีคน
Get down and show me your hands.
เข้าเคลียร์ทางซ้ายเคลื่อนที่
ขวาเคลียร์
เขียวยิงฝั่งซ้าย
Secured and ready for trailers.
ซ้ายมีทางไปต่อ
My mom has a Mexican maid. You might know her.
I know you've been through a hell of an ordeal, but it's all over now.
Clear.
Everything's gonna be okay.
Copy.
เคลื่อนที่เช็คระเบียง
ทางพร้อม
พร้อม
ไปโอเคซ้ายระเบียงเคลียร์
ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์
ขวาเคลียร์
Chem light out.
เตรียมออก
They're here.
Contact ข้างล่าง contact ข้างล่าง
ไปแฟลงของทางซ้าย
ซ้ายนะเขาออกซ้ายไปคุณก็นั่งไว้แบงแบงแบง
แก้ไขแก้ไข Contact down
คุณก๊อตถอยมาแก้ไขเลยถอยออกมาม้วนออกมาม้วนออกมาซ้ายพร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
ไปไปไปเอาให้ down เอาให้ down โอเคเคลียร์ละเคลียร์ละ
ขวาเคลียร์
ปืนที่พื้นปืนที่พื้น
บันไดขวาบันไดเคลียร์
ปืนกำลังเคลียร์ปืนการเคลียร์
Suspect DOA.
TOC to entry team.
พร้อม
โอเค
สลับ
Last man last man ready
Tag 'em and keep moving.
แก้ไขเหรอโอเคโอเคโอเคแก้ไขอยู่ซ้ายแก้ไขอยู่
เคลียร์พร้อม
ไปขวาบันได
ขวาบันไดไป
Last man เข้ามาแล้ว
Contact down
Reporting. Copy. Move on.
เช็คกัน
ตามอยู่
Light stick out.
กำลังเอาปืนออก
Suspect neutralized.
โอเคปืนเคลียร์
This is TOC.
Last man เข้ามาแล้ว
แก้ไขแก้ไข แก้ไข
Roger, entry team.
แก้ไขถอยมา
Notifying medical.
หมุนมาไปคุณมอสคุณก๊อต
โรดิ้ง
เคลื่อน
ข้างหน้าซ้ายประตูปิด
โอเคไป take เลย mirror mirror
Last man พร้อม
Reload
ประตูขวาแง้มนะ ทางซ้ายเป็น hallway ต่อ
ว่า
No trap
ไหลไปไหลไปไหลไป
ซ้ายประตูเปิด
ขวาเคลียร์
โอเคเข้าเคลียร์ประตูทางซ้ายประตูเปิด
วิ่งซ้ายในเคลียร์
ซ้ายในมีหลังเคาน์เตอร์มีคน
หลังพร้อมหลังพร้อมเข้า
ไปเดินที่
Please, over here. We
ขวาประตูเปิด
Put your hands where I can see them.
พายเช็คหน่อยพายเช็คหน่อย
This one's secure.
Get off.
โน้ตแฟนเลยแฟนเลย
Roger that.
ประกันเคลียร์
TOC to element.
Fan out.
Copy.
จังหวะนี้ต้องเร็วนะเพราะซ้ายเขาเปิด
ไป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 
เปิด
ขวาเคลียร์
ซ้ายมีที่โล่ง
ปิด
โอเคห้องนี้เคลียร์แล้ว
Last man เข้าแล้ว
mirror
Stand by
ห้องครัวเคลียร์อยู่ ตรงกลางอับ ผมจะเข้าแล้วนะข้างหลัง
อ่ะพร้อม
No trap
Hands up. Over here.
Suspect คนหนึ่ง
Arms outstretched.
ขวาในเคลียร์
Trouble.
Contact in custody.
Are those handcuffs?
This is only for
โอเคแพ็กเกจเคลียร์
Will be okay.
Affirmative.
Last man พร้อม
เคลียร์
พร้อม
No trap ไปยาวไป
ทางขวามีประตู
ซ้ายเคลียร์
Last man เข้ามาแล้ว
Open and clear Stand by ก่อน stand by ก่อน การเคลียร์ไหม
กำลังเคลียร์การเคลียร์
Open and clear
No trap
ห้องน้ำเคลียร์
ห้องน้ำเคลียร์
Chem light out.
ออกเลย
กำลังออก
หลังพร้อม
ไปทางขวานะ
ขวา
ทางขวาไป
ไป
ประตูปิดด้านหน้าทางขวา
Open and clear
Last man เข้ามาละ
No trap Contact ขวา
Over here, help us!
Civilian civilian
My hands are up.
ขวาในเคลียร์
Police, hands up! Police, hands in the air!
Hey, asshole, not me.
บางที civilian มันก็
Civilian secure.
Report ละ
โอเค
Ready for pickup.
TOC to entry team. Great work, entry team.
Okay.
Keep it up.
กำลังออก
ไปซ้ายตูซ้าย
Roger that.
ซ้ายไป หลังพร้อม
พร้อม
เลย
No trap ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์
เอาเลย
หลังพร้อม
ขวาเคลียร์
โอเคขวาประตูสองบาน ปิดอยู่
เอาตู้ข้างหน้า
Last man เข้ามาละ
ขวาเคลียร์
Last man เข้ามาละ
ซ้ายเคลียร์
ซ้ายเคลียร์
ไปประตูซ้าย
Last man
โอเคประตูขวาเปิดซ้ายเปิด Door jamming
เหลือห้องขวากับเรื่องห้องซ้าย
โอเคเคลียร์ขวา
Last man เข้า
ซ้ายเคลียร์เคลื่อนที่ไปต่อ
ซ้ายประตูเปิด
ไปขวา
โอเคซ้ายเคลียร์
ซ้าย hallway ใหญ่
ทางขวามีทางทางขวามีทางไปต่อ
เคลื่อนที่ไปทางขวา
เข้าประตูปิดอยู่
วางกลับไป regroup Open and clear
เข้ามาละ
No trap 3 2 1ซ้ายเคลียร์
ในห้องมี civilian
ขวามีขวามี
Chem light
Over there.
out.
Please, over here. We need help.
One clear.
Get down and put your hands up.
Hands up. Down on your knees.
Civilian ยอม
Complying officer, I'm not one of them.
Police, hands up!
กำลังเคลียร์ตัวประกัน
Are those handcuffs?
Target clear.
Cuffed and ready for trailers.
TOC to entry team. Roger, entry team.
เรายังเหลือข้าศึกในพื้นที่กับ civilian นะ
Last man set. Last man ready.
ได้ต่อเคลียร์เวทีกลางใหญ่ไหมข้างหน้า
เคลื่อนที่ไปเวทีกลางใหญ่
หลังพร้อม
เคลื่อนที่
ข้างหน้ามีประตูขวาปิดอยู่
โอเคเราจะไป regroup ตำแหน่งขวา
Roger that.
ครับ moving.
เวทีกลางใหญ่เคลียร์
ขวาประตูปิด
Last man เข้ามาละ
เคลื่อนที่ไปประตูขวา Open and clear. No trap. Contact ขวา ผู้หญิง
Hands up. Hands up.
Glow light deployed.
Police, hands up.
ไม่ขยับ ต้องจับเนี่ย
Police, hands in the air.
จับไงวะเนี่ย What the fuck?
Show me your hands.
ได้ไหม
ไม่ได้
Get down now.
This is the police. Hands up.
ลองผมหน่อยอู้ได้ยัง
The police, hands up.
จะได้ไหม
Where I can see 'em.
มีชี้ไปนู่น
Arms out.
เฮ้ยนี่ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้วโอเค
ติดบั๊กโอเค
Civilian restrained. Ready
โอเค
I can see 'em.
Copy, entry team.
On me.
Proceed with mission.
โดน page up เลยดูกี่แต้ม